โค้ชเคทช่วยโค้ชคนที่มีปัญหาหนี้สินยังไง เวลาคนที่อยู่ในสภาวะที่เป็นหนี้สินเนี่ยนะคะ จะบอกว่าแน่นอนละหนึ่งปัญหาเขาเครียดแน่ เป็นปัญหาที่เครียดสะสม เครียดเรื้อรัง แล้วก็เครียดมานานมากๆเลยนะคะ หลายๆเคสนะคะก็คือ เครียดแล้วมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาด้วย ก็เกิดจากความเครียดนี่แหละค่ะทำให้ส่งผลให้เป็นไมเกรน เป็นท้องเสีย เป็นเครียด เป็นโรคเกี่ยวกับความเครียดนะคะ แล้วก็พ่วงเรื่องสุขภาพเข้ามาด้วย บางคนนี่เสียเงินในการที่ต้องรักษาตัวเองเลยนะคะ แล้วก็บางคนนี่ก็มีปัญหาความสัมพันธ์ด้วย ปัญหาความสัมพันธ์ก็คือพอเริ่มเป็นหนี้เป็นสินแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือมีปัญหาเรื่องรายได้ค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ก็จะมีปัญหากับคนในครอบครัวกับภรรยากับสามีนะคะ มีปัญหาที่ทำงานด้วยนะคะบางครั้งก็ทำงานลนลาน หรือว่าทำตัวไม่ถูกนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยว่ากลัวว่าจะเสียแหล่งของรายได้หลักไปนะคะ นี่คืออาจจะแค่ตัวอย่างแบบเบาๆนะคะ แต่จริงๆมันอาจจะมีพ่วงถึงปัญหาความไม่มั่นใจในตัวเองเสียเซลล์นะคะทำอะไรดูออกอ่ะเป็นเหมือนกับไม่มีพลังนะคะ ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาสะสมเรื้อรัง อันนี้นะคะชี้ให้เห็นก่อนว่านี่คือปัญหาที่คนที่เขาเป็นหนี้เขาเผชิญอยู่ ทีนี้โค้ชเคทพอแต่ละคนมาเนี่ยโค้ชเคททำยังไง แล้วหลายๆคนที่มานะเอาจริงนะคาดหวังอะไรรู้ไหมเขาคาดหวังว่าเขาจะได้คำตอบแบบสำเร็จรูป ว่าทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิเดี๋ยวหายเลย หรือบางคนต้องการขนาดว่าไปหาแหล่งนี้สิได้เงินเพิ่ม <laughs> หรือแหล่งนี้ได้เงินมานะคะโค้ชเคทจะบอกว่าคำตอบมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ จะบอกว่าปัญหานะเวลาเราสร้างหนี้สินขึ้นมา ส่วนใหญ่เราก็เป็นคนสร้างด้วยตัวเราเอง เวลาเราจะออกจากปัญหาเนี่ยดีที่สุดเลยนะคือการที่เรา เห็นปัญหาและออกจากปัญหาด้วยตัวเอง เข้าใจและเก็ตมันเอง ถ้าเราไปเอาคำแนะนำจากคนอื่นที่มันเป็นสำเร็จรูปอะค่ะมันเป็นความคิดเห็นของเขานึกออกไหมแต่ถ้าเขาแนะนำแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้น แล้วพอเกิดคุณไปทำแล้วคุณทำไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมโทษคนอื่นโอเค แล้วโค้ชเคททำยังไงใช่ไหมคะ ก็อย่างที่โค้ชบอกนะคะว่าสภาวะที่มันมาเป็นสภาวะที่เครียดและล้นหลาม ล้นหลามถ้าเปรียบเป็นถังมันก็เหมือนกับถังน้ำที่แบบมันเป็นถังแล้วน้ำมันเต็มอ่ะมันเต็มอยู่ในถังเนี่ยค่ะ แล้วหลายๆครั้งมันก็ล้นออกมาและสภาวะเครียดล้นออกมารู้จักอะไร ดูจากได้จากป่วย ดูได้จากที่แบบว่าแบบเรื่องบางเรื่องคือแบบไม่น่าหงุดหงิดอ่ะแต่ก็หงุดหงิด เรื่องบางเรื่องไม่น่าโวยวายก็แบบปีแตกขึ้นมาอะไรเงี้ย คือเรื่องบางเรื่องก็หลุดได้ง่ายนี่คือมันเป็นสภาวะที่ล้นแล้วนะคะคำแนะนำเลยนะคะก็คือว่าถ้ามันล้น ของความเครียดปล่อย release ความเครียดออกก่อนค่ะอันดับแรกเลยนะ release มันออกก่อนคือปล่อยมันออกก่อนนะคะคือถ้าปรึกษาใครได้ที่เขาไว้วางใจได้เขาไม่ตัดสินเราเขารับฟังเราที่ดีก็ คุยกับเขานะคะปรึกษาโค้ชก็ได้นะคะ หรือ2ค่ะ อันนี้ง่ายและทำได้ด้วยตัวเองเลยก็คือการไปออกกำลังกาย ทำไมการออกกำลังกายมันสำคัญ ก็เพราะว่าเวลาเราเจอปัญหามันล้นมากๆเนี่ยค่ะ เราจะพยายามไปใช้สมองเนี่ย สมองมันทำงานผิดๆถูกๆนะตอนนั้นอ่ะ มันเสียเซลล์แล้วอ่ะ แล้วมันก็ล้นล้นแล้วพอมันล้นปุ๊บมันคิดอะไรไม่ออก ต่อให้คิดออกก็คิดอะไรผิดๆน่ะ คือไปผิดทางเลยนะคะดังนั้นการออกกำลังกายอ่ะ มันเป็นเขาเรียกว่าใช้ฐานกายในการช่วยเพื่อให้ระดับของสมองหรือว่าการทำงานของระดับสติเนี่ยค่ะเขาเริ่มแบบทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แต่ก่อนที่เขาจะทำงานได้ดีขึ้นคือ คุณต้องเอาร่างกายไปช่วยเขาก่อน ฐานร่างกายคือกินนอนออกกำลังกายนะคะโค้ชเคทคนที่มาโค้ชเคทนะโค้ชเคทจะแนะนำให้เขาไปออกกำลังกายก่อน แล้วต้องให้การบ้านด้วยนะคะ ให้การบ้านเพื่อให้เขาไปนะอย่างน้อย 3-5 วันไปออกกำลังกายก่อนโค้ชเคทจะแนะนำให้เขาออกกำลังกายก่อน นี่คือการตัดสินใจอันดับแรก ถ้าคนคนหนึ่งอยากจะปลดหนี้ได้ อยากจะหลุดพ้นจากสภาวะนี้ได้นะคะ แค่การตัดสินใจ 1 การตัดสินใจแรกคือการไปออกกำลังกาย การไปออกกำลังกายนะคะทำให้ มันเกิดสารแห่งความสุข หลั่งสารแห่งความสุข แล้วมันก็รีลีสความเครียดบางส่วนออกไปได้นะคะ แล้วเมื่อสภาวะนั้นเกิดขึ้นแล้วค่ะ เป็นสม่ำเสมอ 3 วัน 5 วันโอเค กลับมาคุยกับโค้ชเคทนะคะถ้ากลับมาจะสังเกตว่าหลายๆ คนจะหน้าตาดีขึ้นสดชื่นขึ้น บางคนนี่คือในระหว่างออกกำลังกายคือคิดได้ด้วยซ้ำเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ และนั่นแหละค่ะคือเวลาที่เราจะเอาปัญหามาแก้ไข ก็คือช่วงของการวางแผนค่ะ การวางแผนคือการเอาหนี้สินมากางบนโต๊ะเลยนะคะ มีหนี้อะไรบ้าง เป็นจำนวนเท่าไหร่ เป็นมาเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เขียนออกมา จากนั้นเอาเงินสด cash flow เงินเดือน ทรัพย์สิน มอเตอร์ไซค์จักรยาน ทรัพย์สินในบ้านที่ดินนะคะ อะไรประกันชีวิตด้วยมีอะไรบ้างออกมากางก่อนนะคะ แล้วพอเราเอามากางแล้วเราเห็นแล้วว่าเอ้ยเรามีหนี้เท่าไหร่ มีอะไรเท่าไหร่ เราจะเริ่มประเมินในหัวได้แล้วนะคะ จากนั้นเอาวิชาหนึ่งเข้ามาค่ะวิชาคือวิชาการเพิ่มและวิชาการลด เพิ่มคือเพิ่มอะไรต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง ถึงจะสามารถจัดการหนี้ก้อนนี้ได้ วิชาลดคือต้องลดอะไรบ้าง ต้องตัดอะไรทิ้งบ้าง รู้ไหมคะว่าในช่วงที่เรากำลังดูช่วงเพิ่มและช่วงลดเนี่ยแหละค่ะ เราจะเริ่มเจอปมบางอย่างของคนคนนั้น ปมอะไรรู้ไหมเช่น ถ้าโค้ชบอกว่าลดคือมันไม่ไหวแล้วอะรถก็ยังผ่อนอยู่ บ้านก็ยังผ่อนอยู่ ถ้าโค้ชเคท บางกรณีนะคะโค้ชเคทบอกว่า ลองปล่อยมันไปได้ไหม เพราะว่าค้างมาหลายเดือนแล้ว หลายคนเลยน่าจะบอกเลยว่า ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เอาทำไมอะลึกๆข้างในแล้วนะ ยอมรับตรงๆเลย อาย อายเพื่อนบ้าน อายคนรู้จัก อายที่ทำงาน นั่นแหละค่ะ มันเป็นจุดที่คุณกับโค้ชต้องไปทำงานร่วมกัน มันต้องมีอะไรบางอย่างสิขนาดคุณไปไม่ได้ลูกไม่มีจะกินหนี้สินล้นพ้นเจ้าหนี้มาทวงทุกวันแต่ไม่กล้ายอมปล่อยอะไรบางอย่างออกไปเพียงเพราะอายอ่ะมันมีอะไรบางอย่างโค้ชเคทก็ต้องทำงานกับเขาร่วมกับในเรื่องนี้บางคนบอกไม่มีเงินนะแต่พอมีคนมายืมเงินพอมีคนมาขอโน่นขอนี่ก็อยากจะให้เอาให้ทำไมอ่ะเอาให้เพราะสงสารเอ้ยคิดดีๆสงสารจริงเหรอคะลึกๆลงไปของความสงสารของคุณอ่ะคุณต้องการอะไรนะคะมันไม่ได้เป็นกับทุกคนนะแต่โค้ชเคทจะพาคุณไปทำงานกับสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้โค้ชพูดสั้นๆแล้วกันว่ามันคือปมแล้วกันเนาะมันคือปมที่เราจะต้องไปทำงานร่วมกับมันพอเราเห็นทีละอย่างทีละอย่างเราจะเริ่มรู้สึกว่านี่แหละมันเป็นรากสาเหตุของการมาซึ่งหนี้สินถ้าเราแก้ไปพร้อมๆกันทั้งการวางแผนทางการเงินแล้วก็การแก้ไขปมนะคะทำอย่างนี้ทำงานร่วมกันนะคะแล้วในระหว่างที่เราโค้ชเนี่ยโค้ชจะให้เขาตัดสินใจเป็นเรื่อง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 ไปนะคะทุกอย่างโค้ชเป็นคนแค่สะท้อนแล้วก็ชี้เขาเห็นว่ามันคืออะไรแต่การตัดสินใจที่จะลงมือทำไม่ลงมือทำมันเป็นเรื่องของเขาและเขาการที่เขาจะหลุดจากหนี้ไม่หลุดจากหนี้มันก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองด้วยนะคะแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระยะยาวนะคะบางคนน่ะมีปมประมาณว่าเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีฐานะแต่ทุกคืนนอนฟังพ่อกับแม่คุยกันเรื่องหนี้สินแล้วเขาก็เรียนรู้ว่าที่บ้านมีเงินเยอะแต่มีหนี้สินเยอะ เขามองว่าการมีหนี้สินเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสิ่งที่โค้ชจะพาเขาไปทำงานโค้ชทวนนะคะถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินมาปรึกษาโค้ชเคทอันดับหนึ่งโค้ชเคทจะให้เขาตัดสินใจในการเอาฐานของร่างกายช่วยโดยการออกไปออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายเสร็จแล้วสภาวะมันโอเคมากขึ้นแล้วโค้ชเคทมาช่วยเขาเคลียร์พลังงานลบๆบางอย่างที่มันคงเหลือที่มันหลงเหลือมาจากการออกกำลังกายนะคะแล้วก็จากนั้นวางแผนการเงินค่ะเอาการเงินมาคุยกันแล้ววางแผนว่าเราจะใช้อะไรก่อนใช้อะไรหลังเพิ่มอะไรลดอะไรนะคะแล้วหลังระหว่างนั้นก็ดูปมที่มันเป็นรากสาเหตุค่อยๆแก้ทีละเรื่องทีละเรื่องไปนะคะแล้วก็โค้ชเคทเชื่อนะคะว่าทุกอย่างที่เราจะออกจากปัญหาได้คุณเท่านั้นเป็นคนที่จะตัดสินใจคุณเท่านั้นที่เป็นคนกำหนดว่าตัวเองอยากจะออกจากปัญหานี้จริงหรือไม่ค่ะ